โอเคเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เป็นท่า หูหมาแล้วกันครับ หูหมา นี่นัทธงหูหมา นี่ น่ารักมาก หูหมาตัวแค่นี้นะครับ น่ารักมากตัวเล็กตัวน้อยน่ารัก โอเคท่าที่หนึ่งนะครับท่าที่สองมีหูหมาก็ต้องมีหูแมวครับมาจัดมาหูแมว ไอ้ นี่หูแมว โอเค เก็บภาพมาเต็มที่ และ สุดท้ายครับเอาเป็น คนหล่อแล้วกันคนหล่อถ้าแบบคนหล่อเท่นะฮะของนั้นที่แบบเอาแบบหล่อเท่แบบตะโกนออกมาเลยนี่จัดไปครับทุกคนครับ คนหล่อเท่คนนี้เป็นของคุณนะครับว้าว โอ้โห โอ้โห โอ้สุดยอดเท่ไหมหล่อไหม ที่สุดเฮ้ยโอ้ยนี่ผมแถมให้ด้วยผมที่โอ้ยโอ้โห